นี่
ของใจหาล้านแล้ว
ของใจว่าจะขอปูขอปูสามล้านให้ห้าล้านนะตี
<coughs> เออนั่นล่ะของใจนั่นน่ะนี่จะว่าหาล้านนี่คือเอาหิมะเอามาแบ่งจักล้านเบิ่งดูลองเว้าเบิ่งดู
โอ้ โอ้ยเว้าหยอกกูเหลนคนละตื่นเบิดประเทศไทยว่าแม่สมพรได้ตัวดีตัวไหนเนาะว่าสั่นมาจังสิได้ตัวดีตัวไหน
<laughs> เออ
คอยเว้าหยอกกูเล่นแบบนี้แหละปกติ
ว่า เอาปูก็ว่าสิ
บ่ได้มีหยังดอกบ่ได้มีเลขในใจอีหยังดอก
ติ ไอ้ลอตเตอรี่ไอ้แม่ชั่วมื้อนั้นน่ะตัวตัวใดก่อนแม่ซื้อไว้น่ะ
หนึ่งเก้าเก้า
โอ้หนึ่งเก้าเก้า
เออ
เมื่อนั้นผมก็อยู่หันไอ้เมื่อไอ้แม่ ไอ้ไล่มาน่ะ ผมก็ถ่ายคลิปอยู่หันล่ะแต่ว่าผมก็เลยว่าเอ้าโทรไปถามแม่สมพรแบ่งน้ำเหล้าจักล้านก็น่าคือสิได้หลายล้านแต่ซั่นนี้
เพราะข่อยข่อยข่อยเว้าหยอกกูจังซี่ประจำแต่ว่าแต่ก่อนแต่ก่อนน่ะหยอกกับมันบ่มีคลิปแบบนี้เนาะ
ครับ
เออเราก็ว่าจังซี่แหละใครบ่ได้เว้าหลักแสนหลักหมื่นใครก็หยอกเราหลักล้านจังซี่ล่ะก็หยอกเราเราก็ว่า
<laughs>
เราก็ว่าปกติแบบนี้ของเรานั่นล่ะ
ครับผม
เออแต่ที่นี่คนเขาบ่เคยได้ยินเนาะแต่ก่อนมันบ่มีคลิปเดี๋ยวนี้มันมีคลิปคนเลยตื่นไงแม่สมพร
ครับ ครับ <laughs>
ได้ดีตัวไหนบอกเลยนะเขาโทรทั้งโทรทั้งไลน์จะวุ่นวายเบิดแล้ว
เออ แล้ววันนี้เลขเลขปู่ว่านี่แม่มักบ่แม่สมพรมักบ่
นี่อย่างนะ
เลขที่ปู่ว่านี่แม่สมพรมักบ่
เอาก็ยังบ่ทันมักอันไหนดอกก็เว้าหยอกกู้เล่นซื่อๆว่าลูกคิดไว้นะมันถูกบ่
ตัวไหนก่อนเล่าเล่าให้คือเก้าห้าคือวางไดก่อนผมว่าจังไดผมก็ลืม
แล้ว แล้วให้ก็ให้เก้าเก้านี่ล่ะก็เลยว่าแบ่งครึ่ง
โอ้ โอ
ลูกคิด้ไว้มันถูกบ่ก็เลยหยอกเราไปสละ
อืม
แต่เราเลยว่าเดี๋ยวพอยังบ่ได้ไปตรวจการบ้านเลยให้ไปมือละนากระดาษก็ว่าอยู่นั่นน่ะ
อันอันการบ้านนี่คือหยังอันนี้ผมงงนี่ละการบ้านเห็นเว้ากันเรื่องการบ้านนี่คือหยังแม่
เอาก็เลขการบ้านก็อีหยังล่ะเงินผู้เฒ่าน่ะ เงินกับเงินผู้เฒ่า เดือนหนึ่งเขาให้เงินผู้เฒ่านั่นแต่ว่าเก้าสิบเก้าบาทเขาให้ใส่เครื่องเดียวให้เหลือไว้เครื่องนึง
โอ้แล้ว
เราให้การบ้านมาสมพรแล้วหยอกก็เล่นว่า สมพรคิดไว้แล้วถือว่าพอหยอกเรา
อืม
เราก็เลยว่าเรายังไม่ได้ตรวจการบ้านสมพรเลยแต่พอ้
โอ
พอแล้วมันถือพอพอพอบอกแล้วก็หยอกเล่นมาอีกเห็นบ่
<laughs> เออ แล้วแล้วการบ้านแบ่งแบ่งเครื่องนี่แม่สมพรแบ่งจังไดบัดนี้
เอา <laughs> แต่เครื่องนึงก็คิดเอาตัวทุกคนมันคิดว่าคือกันเนาะ
แม่สมพรคิดจังได
เอาแต่คิดว่าเครื่องนึงก็สี่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์แล้ว
โอ
แล้วคน้เขาก็สี่สิบเก้าจุดห้า แล้วคนเขาก็ว่าเอาสี่เก้าก็พอก็แล้วแต่ไผสิเอาล่ะเนาะ
สี่สิบเก้าบาทเนาะ สี่สิบเก้า
เออ
จุดห้า
จุดห้าศูนย์บ่แม่
เอาเศษมันก็ต้องห้าสิบตังค์สมพรก็คิดจังซั่นเนาะก็คิดตรงๆอ่ะ
โอ
ถ้าแบ่ง้กันสองคนพี่น้องมันก็ต้องได้ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์
โอ
แม่น้บ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
ไอ้นี่ก็คิดแล้วก็เลยหยอกเล้าเหลนแล้วผัดว่าพ่อบ่บอกกันแล้วแต่สิคิดกันเอาผัดว่า
ครับ
ผู้ใดผู้ใดปึกก็บ่ต้องเอาผู้ใดสลาดก็เอาไปที่เราเว้าหยอกกันน่ะ
เออ
แล้วโตไปฮู้แต่ว่าผู้ใดสลาดผู้ใดปึกเดี๋ยวเราก็ออกมาใหม่แง้มมาอีก
ครับ <laughs> จังว่าห้วยแม่นน่ะบ่บาดนี้ว่าซั่นดอกว่าไปแบ่งนำแม่สมพรจักหนึ่งล้านบาทก็น่าซั่นดอกว่า
โอ้ยก็เว้าหยอกแต่ก่อนก็หยอกแล้วจังซี่ล่ะพอลูกขอได้เด้อก็เอาไปทั่ว เอาไปทั่วกับหลายเที่ยแล้วแม่คุณเอ้ย
อ๋อ ครับ
บ่แม่นว่าถือกหลายเที่ยเด้แต่เวลาถือกน่ะมันถือกหนักเพราะว่าหยังถ้าสมพรมักน้ำสมพรเล่นตัวเดียวโลดถ้ามักกะหนา
โอ
ถ้าว่าสมพรฝันดีๆสมพรก็ใส่โลดแล้วสมพรฝันบ่ดีสมพรก็นั่งเบิ่งก่อนซั่นติ
้ ครับ อืมงวดวันหนึ่งเป็นไดแม่งวดวันหนึ่งได้บ่
ก็ฝันบ่ดีปานใดกลางๆอยู่กับอือ มันก็บ่ได้ว่านั่นเนาะดวงคนเฮามันบ่ได้ดีเสมอไปเด้
ครับผม
มันบ่แม่นว่าสิตั้งอกตั้งใจถือเลขกระดอกกระเดียตั้งอกตั้งใจหลายก็ผิดละงอมละแงมอยู่บ่เห็นบ่
ครับ
อืม
เอาแล้วบัดนี้
มันก็ค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไปนี่ล่ะดวงโตมาโตก็ได้ล่ะ
โอ้ งวดวันหนึ่งได้หลายบ่แม่
แต่ดวงตีมันสิมาบ่ล่ะ กะถ้าฟังปู่เว้าอีกก่อนเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้ทะเบียนรถใหม่เรามาเดี๋ยวเราก็สิเว้าไปทางไหนอีกบุน่ะ
เอาทะเบียนรถเก่าเราสนอกันหกหนึ่งหกน่ะ
บ่
เดี๋ยวคนใหม่
ไอ้ทะ ทะเบียนรถไอ้เราเนี่ยนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะได้ป้ายของเราป้ายแท้ของเรามาเนี่ยเราก็จะเว้าไปอีกตัว
โอ้ป้ายแท้ โอ้ป้ายแท้เนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
แม่หอมเรากำลังไปเอาทะเบียนรถอยู่นั่นน่ะ
ครับมื้อนี้บ่เราไปเอามื้อนี้บ่แม่
เราไปเอามื้อนี้ล่ะแต่สมพรก็ยังบ่ฮู้ว่าทะเบียนหยังเดี๋ยวเราก็เว้าโอ้ยพอได้ทะเบียนพอมาใหม่ละเด้เดี๋ยวเราก็เว้าไปแนวอื่นอีกตัวพอ
<laughs> เออ
ก็พากันฟังโอ้ยรถสลาดจับจุดแล้วบ่ได้ง่ายๆดอกพะเลขออกแล้วตีแม่นเบิดละ
ครับ
อันใดก็แม่นเบิดพอเห็นแล้วว่างวดที่แล้วสิ
ครับ
เอ้ารถพอมันออกบ่ล่ะพอออกแต่ว่าระวังหกเด้ออย่าให้น้าไปยศใส่รถพอเด้อพันว่าไผสิไปตีออกว่ากะหกสามหกเก้าใส่เต็มเหนียวเลยอย่าไปให้น้ำหกใส่รถพอเด้อระวังหกเด้อ
อืม <laughs> โอ
เฮ้ย
้
ที่นี่รถเรามันมีเลขเก้าตัวหนึ่งแล้วว่าจะให้น้ำไปเมียใส่รถเราเด้น้ำมันก็หนึ่งโอ้ยพอเลขออกแล้วมันตีเข้ากันเอามอมมอมมอมรถเด้เลย
ครับ แม่นตัว
เออแล้วแต่เราก็ว่าก็คือของเรานะแต่ตัวแบบโอ้ยสงสัยจะเป็นหกสามชัดวะ
อืม
เออ หนึ่งขนาดเจ้าว่าไข่ฝันนั่นน่ะ
ครับ
เจ้าว่าเราบ่มาบอกเด้อไข่ฝันเห็นตลาดประตูน้ำเขาสากสอสองหกแต่ฝันยามใดมันออกสองหกทุกอย่างที่นี่ว่าน้ำท่วมแต่ตลาดก็ยังว่าในฝันนั่นน่ะ
ครับ โอ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
้ ครับ
น้ำท่วมตลาดพอเลยตลาดไปแล้วมันก็ท่วมเป็นยังว่าเอาหนึ่งสายน้ำท่วมนั่นน่ะเออ
ครับ
เออสามโตคงโมงยังบ่มีปัญญาได้ไงยังบ่เสียดายอยู่แต่ซื้อแต่ส้องหกเสืออยู่แต่น้ำมันท่วมตลาดยังว่าเรามาบอกกินเด้ปูน่ะ
โอ ครับ
แต่ว่าตูน่ะจังว่าบุญวาสนาบ่มีมันก็บ่ได้ตีไปแล้วแต่ว่า
ครับ
พอเลขออกแล้วโอ้ยเสียดายอยู่หั่นล่ะนางเสียดายก่อกลับก็บ่ได้นั่นล่ะเวลาไปซื้อเลขก็ต้องซื้อตัวหลายๆบาท
ครับ
เวลามันถือแล้วมันเสียดายเลข
ครับ สี่เก้าห้าสิบนี่
แต่โทษละ
สี่สี่สิบเก้าบาทห้าสิบนี่เฮาสิคันว่าเว้าเพิ่นว่าวิเคราะห์เนาะแม่เนาะ
ฮะ
สี่เก้ากับห้าศูนย์นี่มันสิเป็นจังไดนี่มันคือใกล้เคียงกันแต่สี่สิบเก้าห้าสิบนี่
เอาซื้อมันหาทิศตังสมพรมักหาทิศตังยังวะ
โอ้ แม่สมพรมักห้าศูนย์
เอาสี่เก้ามันก็จังไหนก็สี่สิบเก้าอยู่แล้วเนาะสี่สิบเก้ามันนอนแล้วบ่
ครับ
หาสิบตังมาที่สีสงสัยบ่เฮิงใด
จังว่าเด้อบาดนี้จังว่าก็ถามผู้เชี่ยวชาญนี่แหล้วความหมาย
โอ้ยความหมายงวดใหม่แล้วก็ให้ใหม่ไปเรื่อยแล้วก็อยู่คือเก่าจะได้จับเราได้ง่ายๆเนาะ
<laughs>
แล้วงวดใหม่แล้วก็ให้ไปใหม่หนาก็เห็นการบ้านมือละหนาสิโอ้ยเอาจนลิ้นพุ่นละ
อืม
เออคล้ายๆเหมือนกับละวาน่ะถ้าผู้ใดออกก็เห็นแต่มื้อนี้แล้วว่ารวยหาเก้าบ่แม่นเด้รวยเก้าหาบ่เห็นละว่าไปอีกทีเป็นบ่ล่ะ
โอ้ <laughs>
เออก็ฟังไปตัวน่ะ
โอ
อ้อ้ม
เอาเอา
เออ
เมื่อเมื่อแรงนี่
แต่เราเว้าเราเว้าไปยังสั้นน่ะก็เพราะต้องพร้อมคำเว้าเรา
ครับผม
อืมสมพรก็จะฮู้หยังก็เว้าหยอกเราเล่นว่าพอลูกขอจักสามล้านเนี่ยเด้อคนละตื่นหมดโอ้
อืม
ยยายสมพรได้เลขตัวไหนดีพอบ่ให้ดอกสามล้านพอให้ห้าล้านไปใหญ่เลยบัดนี้ปู่ก็ได้
<laughs> เออ คนโทษแตกตุ้มเติมบ่แม่
เอา
คนโทษแตกเว่นๆบ่แม่
โอ้ยโทรศัพท์เจ้าข่อยฟังบ่ฮู้เรื่องเลยเด้พ่อใหญ่เอ้ย
อ่าคนโทษแตกเว่นๆบ่แม่บ่
บ่ได้ยินสิเบิ่งจะเพิ่นจะบอกมาแต่บ่ได้
บ่ เอาเอาก็ก็สั้นก็ซ้ำนี่ล่ะแม่ซั่นน่ะมันบ่ได้ยินโทรศัพท์บ่ดี
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้าพอดีกำลังจะไปฉีดวัคซีนมาสองรอบแล้วเนี่ย
ครับขอบคุณ เอาฉีด
รอบแรกคนหลายกลับบ้านก่อนรอบสองก็โทรมาอีกแล้วว่าให้ไปว่าซั่น
โอ้เอาฉีดฉีดแม่ฉีดฉีดแล้วมันสิได้เดินทางได้ดี
จ้าจ้าเอาเท่านี้เด้อบ่ได้ยินกัน
ครับครับขอบคุณแม่สมพรหลายๆครับสวัสดีครับ
นี่นี่กำลัง
ครับนี่แหละครับแม่สมพรเราก็ว่าจังซี่แหละครับเราหยิบลอตเตอรี่แล้วก็คือสี่เก้าเก้า อ่าแต่ว่าบัดนี้ เก้าเก้านี่ปู่เว้าว่าให้แบ่งครึ่งว่าซั่นแม่สมพรเราก็ตีเป็นสี่สิบเก้า ห้าสิบแต่ว่าตัวเรามักเราว่าน่าสิเป็นห้าสิบอันนี้ก็ความชอบส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าเฮาก็นำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้น อ่ามักชอบจังไดก็ลองวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่ง อืมสิผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อพี่น้องก็เฮาก็ตามผู้เพิ่นเคยตีเคยได้นั่นล่ะ อ่าส่วนแอดเองนี่ก็ว่ามันกำตาไว้เดี๋ยวนี้มืดหลาย เพราะฉะนั้นก็เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบการนำเสนอซ้ำนี้นะครับอ่าคลิปหน้าเฮาก็สิมานำเสนอจังที่มีความคืบหน้าได้จังไดนะครับแต่ว่าบ่เนี่ยสำหรับมื้อนี้อาจสิเข้าไปชมทะเบียนรถปูก็ได้ว่าได้ทะเบียนรถปูมาใหม่ได้ตัวใดนะครับอ่าช่วงแรกคัน ท่านนะครับเดี๋ยวสิเข้าไป อ่านำเสนอตัวเลขป้ายทะเบียนปูเดี๋ยวขออนุญาตโทรถามปูสักก่อนว่าเพิ่นได้ทะเบียนมาไป อ่าคันจังไดกะเอาซ้ำนี้แหละครับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ